ผมได้พยายามเอาชีวิตรอด 100 วันใน Minecraft และในท้ายวิดีโอนี้ผมมีอะไรอยากจะบอกทุกคนด้วย ผมถือว่าผมเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยที่ผมได้เกิดมาใน biome jungle และ biome jungle ที่ผมได้เป็น biome ที่ดีมากๆเพราะมันเป็นพื้นที่เรียบนั่นเองแต่การเอาชีวิตรอดนั้นนะมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตรงนี้แหละแต่มันเกี่ยวกับอะไรนั่นเหรอฝีมือล้วนๆจ้า โอเคผมก็ได้ตามหาทรัพยากรกันก่อนเลยในวันแรกเนาะก็ได้ไปทำการขุดหินนั่นเองเนาะก็มีการคราฟของอะไรนิดๆหน่อยๆด้วยเพื่ออยู่รอดในวันแรกให้ได้นั่นเองหลังจากนั้นผมก็ได้ไปตามหาพวกทรัพยากรพวกอาหารเนาะก็พวกอาหารก็โชคดีที่เกิดใน jungle เราก็จะมีแตงโมกินนั่นเองเนาะก็แบบไม่ต้องไปฆ่าสัตว์อะไรเนี่ยก็ไล่ตีแตงโมกินเอาน่าจะง่ายสุดนั่นเองเนาะและนี่คือเสียงที่ผมได้พูดในวิดีโอ biome นี้ วิ มันกว้างมากเลยนะ ไอ biome เนี่ย biome jungle ที่แบบ ต้น jungle มันมีน้อยอะ มันเขาเรียกว่า biome อะไรวะคือแบบหุยมันกว้างมากเนี่ยผมเดินสำรวจมาสักพักแล้ว คือแบบ เฮ้ยมันใหญ่มากเลยนะผมอยู่ biome นี้ดีกว่าเพราะว่าหญ้ามันดูแบบสีสดสวยดีอะ เฮ้ย ชอบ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 ใช่ไหมโอ้ยแมงนะแพนด้า น้องน้องน้องขี้กลัวน้องกลัวน้องกลัว
ผมเห็นแพนด้าแล้วก็ผมสงสารแต่สัตว์ตัวอื่นผมฆ่าหมดทุกตัว <laughs> เข้าสู่วันที่2อย่างรวดเร็วในวันที่2นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากผมก็ได้ทำการ หาพวกพืชเพื่อมาทำการมาปลูกแล้วก็มีเหล็กนิดหน่อยแล้วก็มาทำทางนานแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปปลูกข้าวยาวๆเลยในวันที่2ก็ไม่มีอะไร ผมเริ่มสร้างบ้านในวันที่3นั่นเองเริ่มสร้างบ้านในวันที่3แล้วก็ หาพวกอาหารการกินแล้วก็ วันที่4แล้วก็วันที่5เป็น5วันที่แบบ โคตรเร็วเลย
เป็น5วันที่โคตรเร็วไม่พอนะจะเป็น5วันที่แบบโคตรแบบโชลวุ่นวุ่นวายแบบโอ้โหมั่วซั่วไปหมดเลยคือแบบอะไรเดีย monster แล้วใครต้องพูดเป็นคำเดียวเลยว่าใช่ครับตาย
แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็กลับมาทำสวนตามปกติเลยนั่นเอง ก็มี Wandering Trader มาขายของด้วยแต่ก็ของที่มันขายก็แบบ ผมก็เลยส่งกลับไปนั่นเองเนาะส่งเขากลับไปนั่นเองหลังจากนั้นผมก็ได้ไปเดินทางแล้วก็สำรวจพื้นที่บริเวณใกล้เคียงเนาะก็สำรวจเล็กๆน้อยๆบริเวณใกล้ๆเนาะก็ได้ไปเจอเมืองแล้วก็ขุดเอาแร่มานิดๆหน่อยๆนั่นเองเนาะก็แบบไม่ได้ ทำอะไรมากนั่นเองนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเข้าสู่วันที่11และวันที่12ผมก็ได้กลับมาทำฟาร์มตามปกติเลยที่ผมทำก็คือทำแต่ฟาร์มอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรแล้วว่างจัดอะคือเอาง่ายๆ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ได้ออกเดินสำรวจอีกนิดนึงนะเพราะว่าผมอยากหาลาวา
สวรรณาสวรรณา
ไปทำประตู Nether นั่นเองเนาะแต่การหาลาวานั้นก็ไปเจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกแล้วนั่นเอง
ใช่ไหมวะ ใช่ไหมวะ เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้โห
ใช่ครับ เกมผมมันค้างจนแบบมันขยับหน้าจออะไรไม่ได้เลย แล้วไงอ่ะ ผมก็สร้างชุดเกราะใหม่ซะเลยสิ แล้วก็ได้ครบเต็ม ตามปกติเหมือนเดิม หลังจากนั้นผมก็ได้ไปตัดไม้ทั้งวันเลย แล้วก็นั่งตัดไม้อยู่ในวนไปทั้งวันเพื่อจะสร้างบ้านด้วยอะไรนั่นเองเนาะก็ใช้เวลาไปแบบโอ้โห หลายวันอยู่ด้วย และผมเห็นบนเนินตรงนั้นมันโล่งๆอยู่ ผมเลย จัดไปอีกหนึ่งหลัง และหลังจากที่ผมนั้นได้เล่นไปหลายๆวันในเกมทำให้ทรัพยากรต่างๆมันก็จะเริ่มหมดไปโดยเฉพาะที่เป็นแร่ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะกลับมาลงเหมืองอีกครั้งหนึ่งและก็สำรวจ
เอ๊ะ เฮ้ยเสียด้วยเสียด้วย
เหมืองให้ดีที่สุดจนเจอเหมืองใหญ่นั่นเอง
โอ้ย ขวาร้าย ซ้ายดีไปขวาดีฝ่า ขวาร้ายซ้ายดี อุ้ยอุ้ย diamond โอ้ย creeper no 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 โอ้ยมากันเป็นฝูงเชียว ไม่น่ามาขวาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดปักซ้ายก่อน เจอ diamond โอ้โหซอมบี้ เอ้ย diamond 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 คุณเลย เม็ดเดียว โถ <laughs> เม็ดเดียว ถึงแม้รอบแรกผมจะเจอแค่เม็ดเดียวแต่รอบต่อไปผมก็ยังเจออยู่และก็ตายอีกเช่นเคยตกลาวาอีกแล้วครับคิดว่าผมจะยอมแพ้เพียงแค่นั้นเหรอครับผมก็ยังจะลงมา หาแร่ต่อนั่นเองแล้วก็เจอ diamond เยอะด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ในที่สุดวันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงวันที่ผมได้ไป Nether แล้วนั่นเอง ซึ่งอยากจะบอกว่า biome ที่ผมไปเจอก็คือเป็น biome สีฟ้าซึ่งเป็น biome ที่ดีมากๆผมเลยได้ปั๊ม Ender Pearl ไว้ด้วยนั่นเองซึ่งจะเป็น biome ที่ดีมากสำหรับผมเลยทีเดียว
หลังจากนั้นผมก็ได้ออกมาจาก Nether แล้วก็มาเตรียมของอะไรนิดๆหน่อยๆเพื่อใช้ในการเดินทางหา Nether Fortress ผมใช้เวลานานมากกว่าจะเจอ
<sighs> เจอแล้วกว่าจะมาถึง เสียงเบียดแล้วตอนนี้ผม
เข้าไปเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ยติดพิษ อุ้ยเดี๋ยว <gasps> ดอกพันหนึ่ง โคตรโชคดีอะ ใช่ครับ มันดบหัว Wither Skeleton ไหมผม และหลังจากนั้นผมก็ได้ฟาร์มอยู่ในนั้นสักพักใหญ่เลยแหละ จนผมก็รู้สึกว่าออกมาดีกว่า มัน lag ไม่ไหวแล้วก็ สร้างฟาร์มวัวต่อกันดีกว่า เพื่อจะได้ทำโต๊ะ enchant สักที หลังจากนั้นผมขึ้นไปดูวิวด้านบน แล้วก็ผมเห็นตรงนี้โล่งผมเลยทำการจัดการ สร้างมันซะเลย จนออกมาเป็น แบบนี้ หลังจากนั้นเนาะผมก็ได้เอาวิลเลเจอร์เอามาใส่ในหมู่บ้านนั่นเอง และไม่ต้องสงสัยว่าผมเอาวิลเลเจอร์มาจากไหน ระหว่างที่ผมก่อสร้างพวกนี้อยู่นะครับผมก็เจอซอมบี้วิลเลเจอร์ผมก็เลยจับนั่งเรือแม่งซะเลย แล้วก็ปรุงยา แล้วก็จนได้เป็นวิลเลเจอร์มานั่นเอง ในที่สุดผมก็มีเลเวลครบ 30 กับเขาสักทีผมจะได้เอามา enchant แต่พอมาถึงโต๊ะ enchant เท่านั้นแหละโต๊ะ enchant กับเวลไม่ถึง พอมาเช็คดูที่ไหนได้มัน enchant ไม่ถึง ผมก็เลยต้องรื้อแล้วก็วางใหม่ ผมเลยต้อง enchant อีกรอบหนึ่งแล้วก็เจอที่ขุดที่ดีด้วย Unbreaking 3 ผมเลยคิดที่จะ enchant ออกมาและสิ่งที่จะได้มาคือมันโคตรดี โคตรดี หลังจากนั้นนะครับผมในหัวของผมก็มีไอเดียผุดขึ้นมาเลยแบบว่าไม่ต้องไปขุดแร่เหนื่อย เราก็มา แลกของกับวิลเลเจอร์ดีกว่า ผมเลยทำการจัดการแลกของกับวิลเลเจอร์ผมใช้เวลาเยอะมากกับตรงนี้กว่าผมจะได้ของดีๆมาผมใช้เวลาเยอะมากๆเลย บ่ายวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดี ผมคิดว่าผมน่าจะได้เวลาไปหา stronghold แล้ว ผมเลยตัดสินใจ craft ของมาแล้วก็เตรียมอุปกรณ์อะไรนิดหน่อยเพื่อไปเดินทางหา stronghold นั่นเองเนาะก็ใช้เวลาเดินทางก็ถือว่าหลายวันอยู่นั่นเอง จนสุดท้ายก็ไปถึงจุดที่ เจอ stronghold นะ โอ้ what ดวงดีเกิน เดี๋ยว กูเลย ทุกคนเห็นแบบนี้ว่าดวงดีใช่ไหมครับ รอดูจนท้ายวิดีโอครับ แล้วทุกคนจะรู้ว่าผมไม่ได้ดวงดีขนาดนั้น ตอนแรกผมก็กะว่าจะกลับบ้านนั่นแหละ แล้วก็หลังจากนั้นก็คิดว่าสำรวจ stronghold สักนิดหน่อยดีกว่าเผื่อจะเจออะไรดีบ้าง ก็เลยตัดสินใจที่จะอยู่ต่อและก็สำรวจ stronghold แล้วก็เจอห้องโถงที่เก็บหนังสือก็ถือว่าเจอหนังสือ enchant ที่แบบ ดูเอาเองกันแล้วกัน อุ้ย ของดี อุ้ย <gasps> ไม่ดิ้ง
โอ้ยโคตรดีเลย ช่วงนี้ก็ใกล้จะเลือกตั้งพอดีเนาะเดี๋ยวผมมีคลิปอะไรให้ดูด้วยก็ดูกันหน่อยก็แล้วกัน
โอ้โห เดี๋ยวจัดคลิปมาเลือกตั้งอะไรกันแล้วเนี่ย
เป็นไงครับทุกคนทุกคนจะเลือกไหมครับ ผมว่าผมกลับมาเรื่องของเรากันต่อดีกว่านะครับโอเคครับต่อไปเราก็มาทำการเปิดประตูไป DN กันเลยดีกว่าเนาะซึ่งผมก็ไม่ได้ไปหรอกที่จริงผมแค่เปิดตั้งไว้เฉยๆแค่นั้นแหละแค่นั้นเอง เอาล่ะผมกลับบ้านมาผมก็มาทำการหาพวกทรายเนาะผมมีโปรเจกต์ที่จะทำด้วยในอีกไม่กี่วันข้างหน้าที่จะถึงนี้ผมเลยตัดสินใจที่จะหาของทำบล็อกคอนกรีตนั่นเองเนาะสีส้มแล้วก็สีขาวนั่นเองผมก็เลยใช้เวลาฟาร์มอยู่ตรงนี้แหละก็ฟาร์มอยู่แล้วก็หลายวันเหมือนเดิมเลยของผมใช้เวลาเยอะอยู่แล้ว <laughs> แล้วผมก็ลองผิดลองถูกก็ลองสร้างดูก็ตอนแรกกะว่าจะให้มันออกมาวงกลมนั่นแหละแต่ ไม่รู้ทำไมมันออกมาไม่วงกลมนั่นเอง พักจากโปรเจกต์สร้างตรงนั้นก็มาตกแต่งเหมือนเดิมเลยผมชอบตกแต่งมากกว่าผมรู้สึกว่าผมชอบบรรยากาศที่ให้แบบจะให้แบบมันมีของพวก อะไรมาตกแต่งตั้งอ่ะให้มันตกแต่งแบบน่ารักสวยๆไว้อะไรประมาณนี้แหละเนาะหลังจากนั้นผมก็กลับมา enchant ทะเลาะกับ villager แล้วก็แลกของ enchant ทะเลาะกับ villager อยู่ตรงนี้แหละแล้วก็ enchant แล้วก็ re-enchant บ้างแล้วก็ enchant และ re-enchant อยู่แบบนี้แหละครับหลายวันเลย และก็กว่าจะได้ของที่ต้องการด้วย และนี่คือวันที่ 99 ของผมแล้วนั่นเองย่า วันที่ 99 ทราบกันดีแล้วนะครับผมและเป็นวันที่เราจะไปฆ่ามังกรกันได้เองแต่ก็เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โหโยนดาบเข้าไป โอ้ my god เอาล่ะ เป็นไงเป็นกันเว้ย ไป โอ้ ผม ตกโลกตายครับคือ โอ้ผมไม่เห็นมันมืด อ๋อ my god เดี๋ยวทุกคนดูนะ คือผมไม่ทันเห็นผมมาฝั่งนี้ แล้วก็หน้าจอมันมืดมากผมก็นึกว่าไม่มีอะไรที่ไหนได้ มันมีนี่อยู่ แล้วก็ ผมตกไป ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมว่าทำไม footage ทำไมมันไม่ต่อกัน ที่จริงผมได้ stop คลิปตอนที่ผมกระโดดเข้าไป แล้วพอผมเข้าไปปุ๊บผมก็รีบวิ่งจะขึ้นไป แต่ที่ไหนได้ผมตกโลก ผมก็เลยอัดต่อ footage มันก็เลยหายไปนิดนึงตรงนั้น แต่อย่างน้อยผมก็ได้บันทึกไว้ทันในช่วงที่ผมตก ตรงนี้ผมว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะ กลับมาด้วย <laughs> มือเปล่าโดยที่ไม่มีอะไรเลยตายนั่นเองนะครับทุกคน โอเค แต่ก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 100 แล้วตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินก็แสดงว่า วันพรุ่งนี้ก็จะครบ 100 วันใน Minecraft แล้วนั่นเอง โอ้ยผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่รับชมวิดีโอนี้กันนั่นเองเนาะก็เสียดายอะตกโลกตายไปเสียดายมากเลยเสียดายมาก วันที่ 100 เป็นที่เรียบร้อยแล้วจบภารกิจในการทำคอนเทนต์นี้ของเราครบ 100 วันกันแล้วนั่นเอง ตามที่ผมบอกไปว่าท้ายวิดีโอผมมีอะไรจะบอกนี่แหละครับเค้กครับ เนื่องจากวันนี้นะครับผมเป็นวันที่ 30 เมษายนเป็นวันเกิดของผมนั่นเอง แล้วก็เป็นวันเกิดของช่อง FahadGamer.TV ด้วยช่อง FahadGamer.TV ก็ครบรอบ 4 ปีแล้วผมก็ 18 ปีแล้วนั่นเองก็โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่า มันจะผ่านมาเร็วมากเลยเนาะในการทำช่องด้วย ก็ยังไงก็ตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากก็ไม่ได้ขออะไรกับทุกคนมากขอให้ทุกคนได้ดูวิดีโอของผมต่อไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะและผมก็จะพัฒนาต่อไปนั่นเองครับบาย